จังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานการ ฝึกอาชีพจังหวัด ครั้งที่ 1/2568 ขับเคลื่อนแผนพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 น.นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานฝึกอาชีพจังหวัด กพร.ปจ.ครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารฝึกสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 39 ร้อยเอ็ด ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางสาวสุภาภรณ์ อาจวารินทร์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 39 จังหวัดร้อยเอ็ด คณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า สถานการณ์แรงงานของจังหวัดร้อยเอ็ดไตรมาส 4 ปี 2567 ตุลาคมถึงธันวาคม 2567 จากการสำรวจ สภาวะการทำงานของประชากรในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานสถิติจังหวัดพบว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีประชากรที่อยู่ในวัยทำงานหรืออายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 850,365 คน เป็นผู้อยู่ในการกำลังแรงงาน 547,240 คน ร้อยละ 64.35 ของประชากรที่อยู่ในวัยทำงาน ผู้มีงานทำ 545,865 คน ร้อยละ 99.75 ของผู้อยู่ในวัยทำงานและผู้ว่างงาน 1,375 คน ร้อยละ 0.25 ของผู้อยู่ในกำลังแรงงาน สำหรับแผนพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนระหว่าง 2566 ถึง 2570 ซึ่งมีโครงการประกอบด้วยโครงการส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย การพัฒนาทักษะทางสมอง และทักษะทางสังคมที่เหมาะสม โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมแรงงานให้มีความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพที่เป็นไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน โครงการลดความเหลื่อมล้ำของคนในจังหวัดร้อยเอ็ด โครงการสร้างเสริมให้คนมีสุภาวะที่ดีและสร้างเมืองสุขภาพ โครงการสร้างสังคมคุณธรรมตามหลักร้อยเอ็ด เมืองคนดีมีวัฒนธรรมและมุ่งเน้นเสริมสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจให้มีมูลค่าสูง จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดวิสัยทัศน์ในปี 2568 ว่าร้อยเอ็ดเมืองเศรษฐกิจมูลค่าสูง ท่องเที่ยวสร้างสรรค์ สังคมมีสุขเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จากวิสัยทัศน์ดังกล่าว รวมทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลศักยภาพ โอกาสปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลักดัน บริบทแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของประเทศและโลก ข้อจำกัดและประเด็นท้าทายนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายในอนาคต 20 ปีข้างหน้า ไว้ว่าร้อยเอ็ดเมืองแห่งความสุข นางสาวสุภาพร อาจวาริน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 39 ร้อยเอ็ด กล่าวว่า สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 39 ร้อยเอ็ด ได้ขับเคลื่อนการพัฒนากำลังคนในแต่ละปีอย่างต่อเนื่อง สามารถตอบสนองความต้องการ พัฒนาแรงงานในพื้นที่ได้อย่าง ครอบคลุม กลุ่มเป้าหมายกระจายในทุกกลุ่มแรงงานทั้งแรงงานในระบบนอกระบบและแรงงานใหม่ ผู้ผ่านการฝึกอบรมจะได้ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน รับรองความรู้ความสามารถ และผู้ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับการส่งเสริมให้มีการทำหลังผ่านการอบรมในแต่ละหลักสูตร นางสาวสุภาพรกล่าวอีกว่า การประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด กพร.ปจ.ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 คณะกรรมการได้ร่วมพิจารณาทบทวนแผนพัฒนากำลังคนประจำปีงบประมาณ 2569 โดยมีข้อมูลยุทธศาสตร์จังหวัดร้อยเอ็ด ข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดร้อยเอ็ด สถานการณ์ด้านแรงงานไตรมาส 4 มกราคมถึงธันวาคม 2567 ในส่วนที่เกี่ยวข้องแผนพัฒนากำลังคนประจำปีงบประมาณ 2568 ของแต่ละหน่วยงานและ ข้อเสนอแนะอื่นๆ ในการพิจารณาบททบทวนเพื่อกำหนดแผนพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ในมิติด้านอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิต และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ คมกฤษ พวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน